เป็นไดละบาดนี่ ผู้ลังคนจนบ่กล้าตายเนาะ ห้ามบ่ได้ดอกความตายหั่น ผู้ลังคนจนได้สร้างลูกสร้างเต้า อันกูตายอย่าไปสวดโดนเด้อมันเปียงพูนแล้ว อันเว้ามาน่ะบ่เกินจริงคิดที่แล้วที่เว้าไปนั่นคอมเมนต์ถล่มทลาย เออเว้ามาบ่ได้เกินจริงเม้นไปในทิศทางเดียวกัน เออแมนแมนแมน มากก็หนึ่งแสนสองแสนสามแสนงานศพทางภาคอีสานหมดเป็นแสนจริงไหมจริง เว้าอีหลี ก็เฮ็ดตามประเพณีตามคำนองของธรรมนั่นล่ะแต่ว่ามันสอดแทรกเข้ามาหลายโพดบางอย่างก็เอามาสอด จนว่าเกินจริง เออบางอย่างก็เอามาแทรกจนว่าเกินไป แม่นบ่ ผู้ลังคนประท่านเกิดการสูญเสียเพิ่นก็สิมาเม่นว่าเว้าเกินจริง คันเมื่อใดเจ้าเกิดการสูญเสียขึ้นมาเจ้าจังมาเม่นใหม่เด้อ เออ ก็ถือว่าปล่อยผ่าน เสีย ตั้งแต่รักษากันอยู่โรงพยาบาล ผู้ใดป่วยออดๆแอดแอดชั่วสิตายหัน เบิดไปตั้งแต่ยืมเศร้าบ้านไปพีละยืมเงินยืมทองรักษากันพุ่นละ ชั่วสิตายดับแนวหันเบิดไปเท่าใดแล้ว เงินรักษากันย่ามป่วยหันบ่มีหอดไผมาเบิง บ่มีผู้ใดมาใหญ่ดีน้ำซ้ำ ตายคีรีก็มาหุ่มอยู่หุ่มกินอีก เป็นปะนั่น เสียเงินตั้งแต่มือพุ่นละรักษากันเอาศพเข้าบ้าน เอากระดูกเข้าธาตุพุ่นละ ตั้งแต่ธาตุก็ได้เสีย ขางกระแพงวันน่ะปองเท่าไหร่ เออ เมื่อบ้านเจ้าบ่ได้เสียติ เสียสุยาง เบิดสุยางมันเว้างานศพทั้งภาคอีสานนี่อืม ไล่ไปตั้งแต่มือแรกพุ่นละ เออตั้งแต่กาแฟซองพุ่นละ กาแฟซองต้องมีน้ำร้อนต้องพร้อม กินอยู่เบิดเกิน ผู้ลังคนกินบ่พอกำเอาจนว่ามืองาง ห่อไปไว้พุ่นกินน้ำไห้น้ำหน้าน้ำทงพุ่น แกะไปสามนาทีเบิดอีกแล้ว กาแฟซองหัน เมื่อสิเถียงคอยตี แกะไปสามนาทียังกลับมาเบิดอีกแล้วผู้มาที่หลังเอากาแฟซองบ่มีติเจ้าภาพก็บ่ไปหามา อืม เล็กๆน้อยๆก็เป็นเงิน มีบ่มีก็ต้องหา มีผู้มาจัดมาแจง บ่มีติก็บ่มี บ่มีก็ไปหาไปหยิบไปยืมให้งานมันแล้วซะเกิน ไผจ่ายเจ้าภาพ อันนั้นบ่มีไปเปิดบัญชีไว้ล้านนั่นล้านนี่ แล้วงานจังไปจ่ายไผจ่ายเจ้าภาพ เว้าบ่เกินจริงภาคอีสานเป็นจังซี่มีบ่มีก็ต้องหา ต้องเฮ็ดให้ได้ตามประเพณีแต่ประเพณีคือมันสอดแทรกเข้ามาหลายอย่างโพด บางอย่างก็แพงเกินไป บางอย่างก็เฮ็ดคักเอาคัก ยืดเยื้อ ทายว่าสันทายรูปอยู่หน้าเมนหัน กองทุนนั่นกองทุนนี่อันนั่นอันนี้มอบเข้าไป ป่วยอยู่โรงพยาบาลเคยไปเบิ่งบ่อันซุ้มกองทุนนั่นกองทุนนี่ให้กูถามเนี่ยเออ ป่วยอีซีอีซีหามกันเข้าโรงพยาบาลค่าน้ำมงน้ำมันเคยซอยเขาบ่ พ่อแม่ป่วยโสลมโสตายนั่น ตายมาแล้วมาถ่ายรูปมอบเงินกองทุนนั่นกองทุนนี่จะผู้ใดซา ตัดออกได้ก็ตัดออกไปเกินไป ยืนถ่ายรูปจนนาแลนาดำ ผสมประเสพกันว่าสันกับสุดดำจักอันใดหนาจักอันใดอันชุด แลไปตามๆกันชั่วสิเลี้ยวงานหัน อันเว้าบ่เกินจริงค่ะเว้าเรื่องจริง เจอมาคักมาแน่ ผู้ลังคนว่า ตายแล้วก็ห่อใส่สาดไปเผาโลด อยากเฮ็ดจังสั้นพุ่นแล้วผู้เจอมาหลายๆศพ ประเพณีเก่ามันเป็นจังสั้นพุ่นแล้ว คันเฮ็ดได้เฮ็ดจังสั้นแล้ว คันเฮาเฮ็ดบัดนี้ เฮ็ดบ่เบิ่งผู้หลักผู้ใหญ่บัดนี้เกินหน้าเกินตาบัดนี้ อีหยังตามมาแกะดำหมู่บ้าน เออ ข่อยเว้าเรื่องจริงเด้ไปพิจารณาเบิ่งเอาปรับได้ปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยน ย่นเวลา ตัดปัญหาออก ซอยผู้เจ้าภาพเพิ่นเพียผู้เพิ่นทุกข์เพีย เงินกับบ่มีเบิดตั้งแต่รักษากันอยู่โรงพยาบาลพุ่นมีหน่วยงานใดเข้าไปซอยบ่ค่ะ ตั้งแต่ยืมรถที่ไปหาหมอยังสิยังบ่มี ตายปุ๊บเท่านั้นล่ะจักว่าเป็นหยังมาหุ่มสีกหุ่มกิน เว้านี่บ่ได้เกินจริงค่ะเจอมากับโตทุกข์กับมอง ผู้ใดตายด้วยอุบัติเหตุก็อาจจะได้เสียแต่ ค่าศพ ตามประเภทนี้ จัดไปจักมือ เฮ็ดนี่บ่ได้ว่ามีหน้ามีตาเพราะที่เอาหน้าเอาตาดอกค่ะบ่ได้มียศ เว้าความจริงได้นี่ เฮ็ดตามตาสีตาสาอยู่บ้านนั่นล่ะบ่ได้ว่ามียศมีจามีหยังพอสิได้เฮ็ดเอาหน้าเอาตาบ่ค่ะ ขนาดเฮ็ดตามประเภทนี้ปกติซื่อๆเนี่ยทางภาคอีสานเนี่ยแสนสองแสนอัพ บ่เกินจริงเว้าอันนี้ เรื่องแท้ อีหลีอันใดตัดได้ตัดค่ะตัดโลดตัดออกไปอืม อันซุ่มหนาใหญ่ๆนั่นไปถ่ายรูปนั่น มอบกันอยู่บ้านพี่ก็ได้ดอกกันสีมอบหัน อืมแต่ท้ายรูปก็เสียเวลาไปเท่าใดแล้วให้เขาเจ้าไปเฮ็ดอย่างอื่นผุ่น ให้มันแล้วมันทั่ว ถามมึงโลดถามใจเจ้าภาพโลดว่าแต่เป็นนั้นแล้วนั้นทั่วใจสิขาดถามเลย เป็นไปได้อย่าขาดใจตายก็ผู้ตายพุ่นละเจ้าภาพหัน แต่แม่นนั่นแล้วแต่แม่นนั่นทั่วใจสิขาด อยากให้มันแล้วอยากให้มันทั่วบ่แม่นเพิ่นบ่อยากให้มันแล้วบ่อยากให้มันทั่วเด้ เร็วเท่าใดหั่งดี ซ่าเท่าใดหั่งเปียง เออ เสียทุกแนว บ้านคอยหัน แม้แต่ค่าหมูค่าห้ำค่าสุกร เออ เงือดคักกะยังวะ เงือดคัก ซ่องขาวนี่เอ้ยว่อนว่าสันเจ้าว่าแม่นหยังเป็นหยัง บาก็บ่ได้ติให้คอยถามเนี่ยโถ อันสวดให้ซื่อๆก็บ่ได้ติให้คอยถามเนี่ยโถเออ ใส่ว่าสันสู้ยางสู้เหนียว อืม สั้นผู้เล็กสั้นผู้น้อย สั้นนี่ท่อนี่สั้นนี่ท่อนี่มากไว้พุ่น ให้ผิดซ่องก็บ่ได้ โพดคักสะเดะกันได้เว้านี่เออ คักแน่สะเดะได้อันใดตัดได้ก็ตัดตัวเนาะ ประเภทนี้แต่ของเก่าดั้งเดิมก็บ่ได้เป็นปานนี้แหมอืมเบิดคักอีหลี เบิดคักอีหลีประเภทนี้อีสานนี่งานศพนี่เออ กินก็กินคักกินแน่เทิงกินเทิงหอเว้านี่บ่ได้เกินจริงค่ะเจอมากับตัวอืมก็สิว่าจังสั่นแม่ข่อยป่วยตายแม่ข่อยป่วยแต่รักษากันอยู่โรงพยาบาลนี่ก็เท่าใดแล้วเว้าความจริงเออ อันนี้เว้ามามันเหลืออกเหลือใจ ป่วยรักษากันพอมาตายก็มาซ้ำเติมตดเหม็นเงินก็บ่มีทุกข์ยากปากหมองอืมศพที่สอง พ่อตายด้วยอุบัติเหตุข่อยเลยเว้าได้ตายก็มองรถชนตาย อืม ตายอันนี้อีกแบบนึง อืมอาจจะได้เงินน้ำคู่กรณีผู้เพิ่นมาเสียหายค่าศพ อืมอันนี้อีกแบบนึง แต่ก็ผ่านไปแล้วสองศพ อีกศพที่สองที่สามอาย ป่วยตายคือกัน ศพที่สามนี่คือทุกข์แล้ววันเถอะบ่มีหยังแล้ววันเถอะแล้วแต่ไผสีซอยแล้วแต่ผู้ใดสิหยังเฮ็ดตามประเพณีไป ปานนั้นก็บ่ได้ ต้องเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนั้นอันนี้อันนั้น ขอก็บ่ได้ ข่อยบ่มีเด้อ ค่าโลงข่อยขอซ้ำนี้ได้บ่บ่ใส่มาให้มันครบ วายฮอดบันไดผุนยังบ่ได้ ค่าอันนี้ข่อยจ่ายเท่านี้ได้บ่ข่อยบ่มีบ่ได้ต้องจ่ายให้มันเต็มปันกันบ่คู่กัน อืม มัน มัน มันเหลืออดเหลือใจดิเออบางอย่างก็ได้อืมอันใดตัดได้ก็ตัดอันใดอนุโลมได้ก็อนุโลม เออบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดบ่มีผู้ใดอยากให้มันเป็นแต่เมื่อคนตายก็อยากเฮ็ดตามประเพณีให้มันถูกกำนองคองธรรมพวกเจ้าว่าบ่ บ่ได้ว่าสิบ่ได้เฮ็ดเบียดเบียดเบี่ยงเบนไปอย่างอื่นเลยแต่อันไหนที่ไม่ใช่ตัดออกเนาะเออ